น คุยกันประจำวัน คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่าน ทุกๆบ้าน ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดง บ้านฟ้า แล้วก็บ้านของ TikTok นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคุยกันประจำวันค่ะ รายการที่จะนำสาระน่ารู้ดีๆ มาฝากกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเอย ความสวยความงามเอยนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆบ้านสีแดง เพื่อนๆบ้านสีฟ้า แล้วก็เพื่อนๆใน TikTok ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความหวานนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ ก่อนอื่นจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เคาะหัวใจ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆใน TikTok นะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆบ้านสีฟ้ากับบ้านสีแดงนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเจอกันในสาระน่ารู้กันก่อน แล้วเดี๋ยวมาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ
<clears throat> สารความรู้และเปิดความตา
ความหวานเทียมกินบ่อยกินประจำอาจทำให้ DNA เสียหายเสี่ยงเป็นมะเร็ง ทุกวันนี้มีทางเลือกมากมายสำหรับการเพิ่มความหวานให้กับอาหารและเครื่องดื่มทั้งสารให้ความหวานเทียมที่ไม่มีแคลอรี่สารให้ความหวานจากธรรมชาติเช่นน้ำผึ้งและน้ำหวานรวมถึงน้ำตาลทรายแบบดั้งเดิมจึงยากที่จะบอกได้ว่าตัวเลือกใดดีต่อสุขภาพที่สุด แม้ว่าสารทดแทนที่ปราศจากน้ำตาลอาจมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานบางคนแต่ก็มีข้อกังวลด้านสุขภาพบางประการเกี่ยวกับความเสียหายในระยะยาวที่อาจเกิดจากสารให้ความหวานเทียมต่อสุขภาพเมื่อไม่นานนี้องค์การอนามัยโลกได้ออกแถลงการว่าแอสปาร์แตมซึ่งเป็นสารเคมีให้ความหวานที่พบในเครื่องดื่มไดเอทและอาหารแปรรูปที่ปราศจากน้ำตาลหลายชนิดนั้นอาจก่อมะเร็งซึ่งหมายความว่าอาจเชื่อมโยงกับโรคมะเร็งได้ สารให้ความหวานเทียมมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร สารให้ความหวานเทียมได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อสร้างความหวานโดยไม่เพิ่มแคลอรี่หรือเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยโรคเบาหวานสารให้ความหวานเทียมน่าจะมีไว้ใช้ในปริมาณเพียงเล็กน้อยแต่กลับถูกใช้มากเกินไปและหากใช้มากเกินไปอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ เรากำลังเริ่มเรียนรู้ว่าสารให้ความหวานเทียมอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งและความเสียหายต่อ DNA โดยการเปลี่ยนแปลงไมโครไบโอมแต่สารให้ความหวานเทียมก็มีความหวานมากกว่าน้ำตาลจริงมากถึง 200-600 เท่าขึ้นอยู่กับประเภทและด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงอยากทานอาหารที่มีความหวานเท่ากัน แล้วน้ำตาลและสารให้ความหวานจากธรรมชาติละดีต่อร่างกายมากกว่ากันแม้ว่าน้ำผึ้งและน้ำหวานจากต้นกระบองเพชรจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติคนละชนิดกันแต่ก็ควรใช้ในปริมาณที่พอเหมาะน้ำหวานจากต้นกระบองเพชรมีฟรุกโตสสูงกว่าและอาจทำให้เกิดโรคเมตาบอลิซึมได้มากกว่าน้ำตาลธรรมดา นอกจากนี้น้ำผึ้งยังมีแคลอรี่สูงอีกด้วยเนื่องจากปัญหาโรคอ้วนระบาด สารให้ความหวานจากธรรมชาติเช่นสตีเวียหรือสารให้ความหวานจากผลมะกอกอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสารให้ความหวานที่มีสารเคมี โดยเฉพาะในกลุ่มคนหนุ่มสาวซึ่งอายุยืนยาวทำให้มีความเสี่ยงต่อความเสียหายของ DNA สูงมาก และแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดในเรื่องนี้แต่ข้อเท็จจริงที่ว่าสารให้ความหวานจากธรรมชาติสกัดมาจากพืชอาจหมายความว่ามีความเสี่ยงต่อสุขภาพในระยะยาวว่าน้อยกว่า ทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพบ้างแนะนำให้สมดุลน้ำตาลธรรมชาติ เช่น ผลไม้กับไขมันหรือโปรตีนตัวอย่างที่ดีคือแอปเปิลกับเนยถั่วหรือชีสความหวานจะทำให้คุณรู้สึกพอใจแต่ไขมันและโปรตีนจะส่งสัญญาณความอิ่มไปยังสมองหากคุณกินแต่น้ำตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในรูปแบบธรรมชาติหรือเทียมคุณจะไม่รู้สึกอิ่มซึ่งจะทำให้เกิดวงจรอุบาทของการอยากกินน้ำตาลมากขึ้น แนะนำให้หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มไดเอทโดยสิ้นเชิงและดื่มน้ำเปล่าแทนฉันไม่คิดว่าเครื่องดื่มไดเอทจะดีในทุกรูปแบบ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ รายการคุยกันประจำวันนะคะ ก็ เมื่อวันก่อนที่เพื่อนๆส่ง เพื่อนๆจากแพลตฟอร์มอื่นส่ง สาระน่ารู้มาเราไม่ได้ลงนะคะเพราะว่า พี่ๆ จะบอกงี้ว่า มันลง TikTok ไม่ได้เพราะว่าพอเราเปิดคลิป ปุ๊บไปเวลาลงปุ๊บ เสียงมันหายค่ะ เสียงมันขาดหายไปเลย นะด้วยความที่ว่า เสียงมันคือประมาณว่าเราลงคลิปปุ๊บเสียงหายแล้วเดี๋ยวพอเสียงมันหายอ่ะก็ มัน เพื่อนๆก็จะไม่ได้ยินเสียง นะคะ <coughs> นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ สาระดีๆนะคะ จาก ที่เพื่อนๆ ส่งมาจากแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์ม นะคะ ก็ขอบคุณสาระดีๆสาระน่ารู้ดีๆนะคะ เนื่องจากว่าเรา นำอัพขึ้น TikTok เราไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อแพลตฟอร์มได้ นอกจากจะเอ่ยเป็นชื่อบ้านๆไปโลโก้ เป็นชื่อบ้านไปไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้าอะไรเงี้ยต้อง คือ กว่าจะแบบ ได้อย่างนั้นน่ะ ถ้าเราไปเอ่ยชื่อแพลตฟอร์มอื่นแล้ว เขาเรียกอะไร ช่องจะปลิว นะคะช่องจะปลิวแล้ว มัน จะหับก็คือถ้าช่องปลิวปุ๊บน่ะ เพื่อนที่อยู่ประมาณสักเป็นร้อยอ่ะมันยังไม่ถึงค่ะมันยังไม่ถึงพันอ่ะเพื่อน คือช่องก็จะถูกลบไปโดยปริยาย นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำคลิป นะฮะเราจะ ไม่เอ่ย ชื่อแพลตฟอร์มอื่นๆนะฮะเลยเอ่ยแค่ บ้าน เอ่ยแค่บ้านอื่นเงี้ย นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านสีแดงบ้านสีฟ้าหรือบ้านสีอะไรก็แล้วแต่นะ คือ ถ้าเราไม่ใช้คำว่าบ้านน่ะ ถ้าเรายังเอ่ยชื่อแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยรับรองก็ผิดกฎชุมชนแน่นอน นะคะ และสาระน่ารู้ก็เหมือนกันสาระน่ารู้น่ะ บางที เพื่อนๆจากแพลตฟอร์มอื่นก็ส่งมานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณเพราะว่าสาระน่ารู้ที่เราได้มาเราไม่ได้ไปก๊อปเข้ามา เนื่องจากมีคนมีอภินันทนาการ นะคะ มีอภินันทนาการจากเพื่อนๆ แพลตฟอร์มอื่นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอจบรายการลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน โอกาสหน้าถ้า มีโอกาสนะคะสวัสดีค่ะ